การเตะบอลชนคานนอกจากความแม่นยำแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรับแรงกดดันได้เพราะการทดสอบครั้งนี้ทีมที่แพ้จะต้องมีคนออกหนึ่งคน
โอเคไปไปตบมือแล้วไปไปไป
เอาละครับตอนนี้ทุกคนซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะแข่งขันกันจริงๆเป็นไงบ้างครับฮันเตอร์ธงครับ
ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าตอนที่ซ้อมเนี่ยเด็กๆหลายคนทำได้ดีแล้วเราก็เอ่อเป็นงานยากของเราที่จะคัดคนที่ดีที่สุดห้าคน
ครับ
เอ่อถือว่าทำได้ดีแล้วก็ได้แล้วห้าคนเอ่อมีอะไรไหมฮะ
โค้ชครับ
ครับ
ผมต้องบอกทีมนู้นสักนิดหนึ่งนะฮะ
ว่า
ว่าเขาเนี่ยนะฮะต้องดูดีๆนะฮะตอนนี้นี่อาจจะเล็งเป้าไม่ถูกนะฮะ
เพราะอะไรครับ
คานเราเบี้ยวหมดแล้วครับผม
ทำไมถึงเบี้ยว
อ้าวเรายิงโดนนี่ปั๊บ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 เรียกช่างมาซ่อมเลยครับผม
ตอนซ้อมเนี่ยใช่ไหม
ซ้อมปะโถ
คานเบี้ยว
ถ้าทีมเรายิงก่อนนะครับรับรองฮะทีมต่อไปไม่ได้ยิงฮะคานหลุดออกไปเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ย้ายเข้าไปยิงฝั่งนู้น
อ่าแค่นั้นก็พอแล้ว
ฮันเตอร์สุธีเป็นไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับแล้วน้องๆเตะโดนกันทุกคนเลยแต่ดูจาก feeling อ่ะเราต้องการห้าคนที่แบบความสม่ำเสมอในการเตะให้มันโดนอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราต้องการชนะครับในในวันนี้ในเกมวันนี้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วเรามาตัดสินเลยนะฮะเสียงไทยหัวก้อย
ครับ
นะครับอ่าด้านไหนก่อนด้านไหนก่อนอ่าโค้ชสุธีก่อน
หัวครับ
หัวนะครับก้อยนะฮะแสดงว่าถ้าเกิดว่าออกหัวนะครับฝั่งฮันเตอร์สุธีเตะก่อนออกก้อยฝั่งฮันเตอร์ธงเตะก่อนนะครับพร้อมนะครับ
ครับ พร้อมครับ หัวแน่นอน yes ที่เลือกหัวเพราะว่าต้องการโดนก่อนเพื่อกดดันฝั่งโค้ชธงครับนี่ครับ
เอาละครับมาพร้อมนะครับ
ครับ
นี่พี่ด้วยเขาให้จับเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเอาละฮะในสัปดาห์นี้นะครับต้องย้ำกับน้องๆเลยว่ามีความสำคัญมากนะฮะในการเตะบอลชนคานในคราวนี้เพราะว่าทีมที่เตะชนะนะครับทั้งหมดจะถูกเข้ารอบทั้งหมด ทีมที่เตะแพ้จะมีหนึ่งคนครับที่จะไม่เข้ารอบนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับนี่คือคนแรกใช่ไหมฮะ
คนแรกครับ
เชิญครับ
อย่าลืมนะที่พี่บอกไว้ดีมากมั่นใจเราทำได้แน่นอนไป come on เชียร์เพื่อนด้วย
วันนี้วันนี้
และคนที่จะมาเตะบอลชนคานเป็นคนแรกของทีมฮันเตอร์สุธีนั่นก็คือน้องคอปเตอร์จากจังหวัดนครราชสีมาที่ตอนซ้อมก็ทำได้ดีลีลาแม่นเหมือนจับวางแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้น้องคอปเตอร์จะทำได้เหมือนอย่างตอนซ้อมหรือไม่
พร้อมเตะครับ
สวยมาก
แค่ลูกแรกน้องคอปเตอร์ก็ทำได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาดูภาพกันชัดๆอีกสักครั้งนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์นะครับฮันเตอร์สุธีนำไปแล้วหนึ่งคานนะฮะหนึ่งคานเข้าไปแล้วนะครับลูกต่อไปครับฮันเตอร์ธงครับเชิญเลยครับ
แค่ลูกแรกทีมฮันเตอร์สุธีก็สร้างความกดดันให้กับทีมฮันเตอร์ธงแล้วนะครับคุณผู้ชมและคนแรกของทีมฮันเตอร์ธงจะเป็นใคร
ใครเอ่ย
มามารวมมารวมมาอ่ะให้เพื่อนถือกลางถือกลางมาโอเคมา
ใครเอ่ย
โอเคมามาอ่ะ
และคนที่จะมาเตะบอลชนคานเป็นคนแรกของทีมฮันเตอร์ธงนั่นก็คือน้องกล้องจากจังหวัดนนทบุรีที่ตอนซ้อมก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันแต่ครั้งนี้ความกดดันจะทำให้น้องกล้องตีเสมอได้หรือไม่เพราะทีมที่แพ้จะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่อ
พร้อม เตรียมตัว เตะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค
น่าเสียดายมากเลยนะครับคุณผู้ชมที่น้องกล้องไม่สามารถตีเสมอให้กับทีมได้เราย้อนภาพกันอีกครั้งชัดๆครับ
เมื่อกี้นี้ฝั่งของฮันเตอร์ธงไม่โดนนะครับเตะไม่โดนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮันเตอร์สุธีนำอยู่
ครับ
หนึ่งศูนย์ นะฮะตอนนี้ลูกต่อไปจะเป็นของฮันเตอร์สุธีครับเชิญครับ ใครครับ
มารวมหน่อยรวมหน่อยมารวมรวมโอเคนะมารวมกัน
และคนที่สองของทีมฮันเตอร์สุธีจะเป็นใคร
หนึ่งสองสาม
และคนที่สองของทีมฮันเตอร์สุธีนั่นก็คือน้องเชลจากจังหวัดระยองที่ตอนซ้อมน้องเชลก็ทำได้ดีมากเช่นกันชนคานไปได้หลายลูกเลยล่ะครับ และการเอาจริงครั้งนี้น้องเชลจะเพิ่มความกดดันให้กับทีมฮันเตอร์ธงได้หรือไม่
พร้อมนะครับ เตรียมตัว เตะครับ แม้จะเป็นบททดสอบที่ดูแล้วน่าสนุกแต่ก็แฝงไว้ซึ่งความยากทีมไหนจะเป็นผู้ชนะติดตามช่วงหน้าครับ
สุดยอดนักเตะ Goal มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าร่วมฝึกซ้อมถึง สอง ปีครึ่งกับ Academy ของทีมเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดพร้อมมูลค่ารางวัลรวมกว่า สิบห้า ล้านบาทและน้องๆนักเตะ Goal สิบห้า คนที่เหลือจะได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมูลค่ารวม ห้า ล้านบาท
ลูกนี้ต้องโดนเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่โดนเนี่ยหมายความว่าทีมนี้แพ้นะฮะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งในทีมนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านเข้ารอบต่อไป
ครับผม
เตะ